สวัสดีครับ รายการที่นี่มอบนวันนี้จะพาไปพูดคุยกับ สอง นักศึกษานิเทศศาสตร์ที่ไป cast เป็นผู้ประกาศทางช่อง เอ็น บี ที แล้วได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ประกาศทางช่อง เอ็น บี ที ด้วยครับผมครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับกลุ่มนักศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้ครับและก็อาจารย์ผู้ที่ดูแลโครงการนี้อยู่ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญน้องแนะนำตัวกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลิดามาลัยจิต อยู่ชั้นปีสามนักศึกษานิเทศศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หนูชื่อ <chuckles> ดิฉันจีนัชยาจีปณธิการนะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตรนิเทศศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมสมัยมั่นวิมลค่ะ นักศึกษานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สามค่ะ
ครับก่อนอื่นคืออยากจะให้เล่าเกี่ยวกับบรรยากาศวันที่เราไป cast การเป็นผู้ประกาศในครั้งนี้นะครับ
อ๋อ <laughs> รู้
เออเต็มที่เลยนะ <chuckles>
โอ้ยตื่นตื่นเต้นมากค่ะพี่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่จะต้องไป cast งานแล้วแบบเป็นงานจริงๆอะค่ะซึ่ง
ครับ
อืม
อาจารย์อาจารย์ก็คอยสนับสนุนด้วย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ คือวันนั้นก็ไปกับเด็กอะนะคะ แล้วก็มีเขาให้ข่าวมาสามข่าว
ค่ะ
อ่ะ เจอข่าวแล้วเป็นยังไง
จำได้
ก็ดีค่ะตื่นเต้นเพราะว่าแต่จริงๆเราก็เหมือนได้นำวิสิ่งที่เคยเรียนมาค่ะไปลองจริงแล้วแบบ
อืม
บรรยากาศคือเป็นสตูดิโอจริงเลยคือกล้องใหญ่มากอะไรเงี้ยมีจอโปรเจคเตอร์ที่เหมือนแบบเหมือนรายรายการสดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม แต่จริงๆโชคดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยได้ลองฝึกแล้วก็ได้สอบในสตูดิโอจริงอยู่ก่อนแล้วนะคะ พอไปเจอไฟเจอกล้องเจอมอนิเตอร์ แล้วก็เจอไมค์อะไรเงี้ย เขาก็ ก็รู้สึกว่าคุ้นเคยอยู่นะคะ เป็นไงเจอข่าวอะไรบ้าง
ข่าวแรกเลยค่ะครูเจ้ยข่าวแรกคือเป็นข่าวพระราชสำนักซึ่งพวกเราคุยกันเองในกลุ่มเพื่อนอยู่แล้วว่าอย่าขออย่าเจอข่าวในพระราชสำนักแต่พอได้เขาเรียกอะไรชีตเหรอคะเอ่อได้ได้
เออ ได้ข้อสอบมา
ได้ข้อสอบมาเจอทุกคนมองหาครูเจ้ยครูเจ้ยช่วยแทนอย่างด่วนเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
อืม
ก็เลยมีการอ่านให้เด็กฟังทั้งสามข่าว เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างกัน ข่าวในพระราชสำนักเนี่ยจะอ่านอย่างนึง
ใช่ค่ะ
ข่าว ข่าวปกติหรือข่าวในชีวิตประจำวันก็จะอ่านอีกอย่างนึงนะคะ ซึ่งตอนแรกเด็กตื่นมาก เพราะว่าเจอข่าวในพระราชสำนัก แต่ว่าหลังจากที่อ่านให้ฟังแล้วผ่อนคลายขึ้นไหม
ค่ะ
เออ แล้วเป็นไงพอเข้าไปสอบ
จริงๆก็ตื่นเต้นค่ะแต่เหมือนว่าเคยลองสอบมาแล้วมันก็เหมือนมีภูมิคุ้มกันนิดนึงมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยประหม่าเท่าไหร่
อืม
แต่ก็พี่ๆเขาก็
แต่
ไอ้นี่
ก็ขอขอโม้นิดนึงเนาะว่าแบบถือว่าพวกเราพื้นฐานดีพอสมควรนะคะที่แบบ
อืม
คือก่อนหน้าที่เราจะไปสมัครงานตรงเนี้ยเราได้เรียนวาทนิเทศเรียนข่าวเรียนผู้ประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะซึ่ง เรียนผู้ประกาศเนี่ยเล่าข่าวอ่านข่าวเราพวกเราเพิ่งสอบกันไปหมาดๆด้วย
อา
ถือว่ามาถูกช่วงจังหวะมากๆที่แบบเราได้ลอง
อา
ภาคสนามเล็กๆไปก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ
อา
ครับผม
คุณบอมคะเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยออกมาบอกเลยว่า อุ๊ย ตัวเองทำได้ ได้ไม่ดีเท่าที่ อืม เท่าที่ตอนสอบเลยอะไรเงี้ย
ตอนสอบค่ะ
เขาจะบ่นกันแบบนี้ทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วก็ทั้งหมดที่ไปแคสด้วยก็จะบ่นบอกว่า อุ๊ย ตอนสอบหนูว่าหนูทำอย่างงี้ได้ดีกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ได้ อา คิดว่าได้เพราะอะไร
<chuckles> เพราะก่อนเข้าสอบเหมือนมีอาจารย์คอยแบบ train ลองอ่านให้ก่อนอะไรเงี้ยด้วยค่ะเพราะว่าเหมือนถ้าสมมติว่าพวกเราได้เอกสารมาด้วยความที่ว่ามันไม่คุ้นเลยอะเราก็เลยไม่รู้ว่าจะอ่านน้ำเสียงไงแต่พอเหมือนมีอาจารย์มาไกด์ให้ปุ๊บเราก็เออเหมือนจะรู้แนวทางว่าควรจะอ่านไปแนวแนวทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อา อืม อืม แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะคุณบอมว่าทั้งสองคนเนี่ยคือเขามีความสามารถของเขาเองอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ตอนเรียนวิชาวาทนิเทศเขาก็ได้คะแนนเต็มอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะมีพื้นฐานที่พัฒนาได้ในส่วนของทางนิเทศของเราเองก็มีหน้าที่ในการดึงศักยภาพเขาขึ้นมาเท่านั้นเอง
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้เราจะไปถามถึงอ่าในขั้นตอนการเรียนในการ train ก่อนที่จะไปอ่ารับการ cast เนี่ยและได้เรียนอะไรบ้างและได้ใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
อืม คิดว่ามันเป็นบุญมากกว่าเนาะว่ามันเรียนในเทอมเนี้ยแล้วเขาจัดสอบพอดี
ใช่ค่ะ
ครับ
คือเขาประกาศรับพอดีอะนะคะในในขณะที่เราเพิ่งสอบกันไปมันก็เลยทำให้เหมือนกับได้พื้นฐานมาสดๆหมาดๆแล้วฝึกมาทั้งเทอมอยู่ก่อนแล้วนะ
ค่ะ
ครับแล้วใช้เลย
คะ ใช่แต่มันก็มีพลาดเหมือนกันคือวิชาของเราเนี่ยจะสอนอักขระการอ่านการใช้เสียงซึ่งใช้เสียงแตกต่างกันไปในแต่ละบริบทเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะสอนเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็การแต่งหน้าการวางตัวหน้ากล้องด้วย
คือวันนั้นคืนคืนนั้นถ่ายซีรีส์ซีรีส์เพื่อนตายค่ะ
อืม
เสร็จตีสี่กว่าจะกลับถึงห้องกว่าจะได้อาบน้ำนอนก็ก็ก็เช้าแล้วคือหกโมงเช้านอนกันแล้วต้องตื่นมาทีนี้ไอ้หนูเป็นคนชอบนอนตื่นสายค่ะไม่ได้ทำผม
ครับ ครับ
แต่งหน้าก็จริงนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำผมไปต่อให้ต่อให้วางตัวดีแค่ไหนแต่ว่าบุคลิกโดยรวมเราก็ต้องพร้อมอะค่ะ
อ่าคือหน้าตาออกกล้องเนี่ยเขาจะกลมๆเลยค่ะเนื่องจากว่าไม่ไม่ได้ทำผมแค่รวบๆครึ่งหัวไปซึ่งตรงนี้ในวิชาเราจะเน้นมากๆว่าหน้าแบบนี้เราควรจะทำผมแบบไหนบางรูปหน้าบางรูปหน้าเนี่ยนะคะมันจะสามารถทำได้เพียงแค่บางทรงเท่านั้นนะคะแต่คนนี้มาเต็มค่ะคือเขาเลือกคนนี้ก่อนใครเพราะว่าเขามีการเตรียมตัวพร้อมในเรื่องของบุคลิกภาพยังไงบ้างเตรียมอะไรไปบ้างวันนั้น
ใช่
ก็เตรียมอย่างที่อาจารย์เคยสอนนะคะทำผมยังไงแบบเวลาไหว้แล้วผมไม่
ต้องไม่ตก
ไม่บังหน้าค่ะไม่ตกแล้วก็
อืม
นั่นแหละค่ะคือบุคลิกภาพทุกอย่างที่เรียนมาก็นำไปใช้จริงในวันนั้นค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่าปีใหม่เนี่ยขึ้นกล้องมากที่สุดนะบอม
ครับ
ก็คือบอกว่าสวยมากสวยมาก แต่พอเขาลงมาดูตัวจริงเขาบอกว่าคนนี้ก็สวย คนนี้ก็สวยแต่ทำไมคนนี้ออกกล้องดูดูไม่ดีเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
ปรากฏว่าเป็นเพราะทรงผมล้วนๆเขาพูดเลยว่าเป็นเพราะทรงผมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการเรียนการสอนของเราทั้งหมดนี่แหละที่จะช่วยให้เด็กดูดีตั้งแต่กระทั่งฝีฝีไม้ลายมือในการอ่านนะคะแล้วก็บุคลิกภาพส่วนตัวของเขาด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับเราไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมจากประธานประจำหลักสูตรนิเทศศาสตร์กันต่อเลยครับ
ครับนับว่าเป็นความภาคภูมิใจสำหรับหลักสูตรของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับ เอ็น บี ที นะครับ ซึ่งเป็นการป้อนบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับ และในยุคของทีวีดิจิตอลเนี่ยนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานเป็นจำนวนมากเลยนะครับ และนอกจากนั้นเองเนี่ยหลักสูตรของเรานะครับ ก็มีวิชาที่ตอบสนองในเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรายงานข่าวเบื้องต้นนะครับ การฝึกเป็นพิธีกรและผู้ประกาศนะครับ และนักศึกษาของเราทั้งสองคนก็มีโอกาสที่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้ ทดสอบเนาะในเบื้องต้นเป็นผู้ประกาศ แล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะครับ จนได้เข้าร่วมทำงานกับสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที นะครับ นอกจากนั้นทางผู้บริหารของเราไม่ว่าจะเป็นท่านอธิการบดี หรือคณบดีศิลปศาสตร์ ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ในการที่จะอนุมัตินะครับ จัดทำห้องปฏิบัติการทางนิเทศศาสตร์ ซึ่งห้องปฏิบัติการนี้จะเปิดให้ใช้บริการในเร็วๆนี้ และนับว่าเป็นความคุ้มค่าอย่างยิ่งเมื่อทุกท่านนะครับ เล็งเห็นแล้วก็ให้ลูกหลานของท่านได้เข้ามาเรียนและศึกษาในคณะศิลปศาสตร์นะครับ คิดถึงภาษาคิดถึงศิลปศาสตร์ครับ